นี่คือสนามรบแห่งสุดท้าย เป็นสังเวียนที่เหล่าตำนานได้ถือกำเนิด ศึกแห่งเกียรติยศกำลังจะเริ่มต้นขึ้น 18 ทีมชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก ต่อสู้ห้ำหั่นเพื่อช่วงชิง Aegis of Champion และมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้สลักชื่อลงบนหน้าประวัติศาสตร์อันเป็นนิรันดร์ The Play ร่วมกับ Light Fury ภูมิใจเสนอ คุยก่อนแข่ง The International ครั้งที่ 10 PSG LGD ทีมร้อยแผน 2.0 PSG LGD หนึ่งในสังกัดจีนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุคหลังๆ หลายคนมีภาพจำจากสารคดี True Sight TI8 ที่พวกเขาพลาดท่าต่อ OG ในรอบชิงอย่างพลิกความคาดหมาย และผู้เล่นชุดนี้ก็ตั้งมั่นที่จะมาล้างตาใน TI9 แต่ก็ยังไม่สมหวังจบไปด้วยอันดับที่ 3 ถึงแม้ผลงานโดยรวมจะดูดี แต่สำหรับผู้เล่นระดับท็อป ถ้าหากไม่ได้แชมป์ TI ก็เหมือนเป็นความพ่ายแพ้ในฤดูกาลนั้น จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เป็นแฟน Dota ที่ไม่ได้ดูแข่งมานาน จะเอาแต่ถามหาผู้เล่นชุด 5 คนนั้นอยู่เสมอ แต่เราอยากจะให้คุณลืมผู้เล่นชุดนั้นไปก่อน แล้วมาทำความรู้จักกับ PSG LGD ในชุดใหม่ ที่ว่ากันว่าเป็นเต็งหนึ่งใน ti10 หนนี้กัน ย้อนไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 เกิดดีลสุดช็อกที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิด ame carry ตัวกันของทีมถูกแลกตัวกันกับอาจิต carry ของ CDEC ซึ่งมีศักดิ์ศรีเป็นทีมรองของ LGD ในเวลานั้นอารมณ์ของ ame คงแบบว่าเบมกูดีนัก ลองไม่มีกูดูแล้วกันว่าสภาพจะออกมาเป็นแบบไหน และสภาพก็ออกมาเละกว่าที่คิดซะอีก อาจิตย้ายมาเล่นเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นก็โดนปลดออกจากผู้เล่นหลักทันที ต่อจากนั้นก็เป็นคิวของ ASD carry no name จากทีม Revive อยู่ได้ประมาณ 1 เดือนก็บินตามไปติดๆ แสดงให้เห็นว่าแม้ผู้เล่นทั้ง 4 จะเป็นผู้เล่นชั้นยอด แต่ก็ใช่ว่าใครจะมาแทน ame ได้ง่ายๆ นี่คือเหตุผลที่ LGD ตั้งค่าตัวของ ame ไว้ถึง 90 ล้านบาท แม้จะลงเล่นให้ทีมรอง แต่ยังไงก็ไม่ยอมขายให้กับทีมอื่นแน่ๆ สุดท้ายต้องเอาชาลิตย้ายจาก offlane มาเล่น carry แล้วไปยืมตัวโอนอีเลเว่นศิษย์เก่ามาเล่น offlane แทน ผลงานโดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรมาก เพียงแต่ยังไม่ตรงตามมาตรฐานที่เคยทำมาไว้ ชนะได้เพราะว่า offlane กับ mid แบกมากกว่า carry จนกระทั่งถึงเดือนกันยายน ช่วงเวลาแห่งการย้ายทีมก็วนมาอีกรอบ ทีม LGD ชุดเก่าแยกออกเป็น 3 ทาง FY และซอมนัทออกไปตั้งลำรอเล่นทีมออสตากับทีมช้าง Xnova และชาลิตมีดีลสลับตัวผู้เล่นกันกับ eHome ที่กำลังฟอร์มโหด ส่วน eHome ก็ยกขโยงกันมาสมทบกับ ame ที่ LGD ทั้ง 4 คน ประกอบไปด้วย Nothing to Say เฟดเบียน ซินคิว และ Y ยกเว้นไซล่าผู้เล่นร่างเงาของเบอร์นิงที่เปลี่ยนมาเป็น ame ทายาทตัวจริงของเบอร์นิงแทน ก่อให้เกิด PSG LGD ชุดใหม่ขึ้นมาในคราบของทีมวิงแชมป์ TI6 เวอร์ชั่น 0 หลังจากที่เหล่าวัตถุดิบอาหารชั้นดีทั้ง 4 มารวมตัวกันที่ PSG.LGD ผสมกับเครื่องปรุงรสชั้นยอดอย่าง ame ก็ก่อให้เกิดอาหารเลิศรสที่เข้ากันได้โดยไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมาก ยิ่งได้เชฟฝีมือดีอย่างเสี่ยวป้าเข้ามาขัดเกลาก็ยิ่งทำให้อาหารอร่อยเข้าไปอีก หลังจากรวมตัวกันได้ไม่นานก็ประเดิมแชมป์รายการ China Dota 2 Pro Cup ซีซั่น1ในทันที และผลงานก็ดีอย่างต่อเนื่อง โดยคว้าไปทั้งหมด 6 แชมป์รวมถึง Any Major และรองแชมป์อีก 5 ครั้ง อีกทั้งยังไม่เคยหลุด top 4 อีกเลย แม้จะมีบางครั้งที่เล่นรอบแบ่งกลุ่มอย่างป้อแป้ แต่พอเข้าเพย์ออฟทีไรก็กลับมาโหดเอาซะดื้อๆ แถมยังมีสถิติสุดโหดโดยมี win rate อยู่ที่ 70%ด้วยกันตลอดทั้งปี และยังเคยชนะติดต่อกันถึง 14 เกมเลยทีเดียว และนี่ก็คือผลงานที่ทำให้พวกเขาได้มาเป็นเต็งหนึ่งใน ti10 หนนี้ carry องค์ชายเต่า ame หวังชุนหยู ดีกรีรองแชมป์ TI8 รัชทายาทแห่งเบิร์นนิ่ง ผู้ไม่เคยทรยศต่อ LGD อยู่มาตั้งแต่ทีมเล็กยันทีมใหญ่ หลังจากที่ฉายแววรุ่ง ame ก็ได้เข้ามาเสียบตำแหน่ง carry ของ LGD และอยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบัน มีแวะไปพักใจบ้างที่บ้านหลังเล็กกับ CDEC ame ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้สืบทอดของเบิร์นนิ่ง carry องค์จักรพรรดิของโดตาจีน แต่ก็สามารถหลุดพ้นจากการเป็นตัวตายตัวแทนของเบิร์นนิ่งได้ จากประสบการณ์ที่มีส่วนผิดพลาดในรอบชิง TI8 ขยันหมั่นฝึกฝนจนก้าวข้ามขีดจำกัด และด้วยการมาของ 2 อดีตแชมป์ TI6 ทั้งวายและเฟดเบียน ก็ได้ปลดล็อกแผนให้ ame เล่นได้กว้างมากยิ่งขึ้น จากที่เป็น hard carry pure ๆ เดี๋ยวนี้ก็เป็น all-round carry ไปแล้ว เรียกได้ว่า ame ตอนนี้คือ carry เบอร์หนึ่งของโลก แม้แต่คิงซูเมลยังยอมรับเลยว่า ame คือผู้เล่นที่ดีที่สุด ame ในตอนนี้สามารถเล่น carry ได้ทุกรูปแบบในระดับเกรด A ไปจนถึงเกรด S เมื่อได้เล่นตัวถนัด ทีมไม่ต้องคอยพะวงเลนของ ame สักเท่าไหร่ เพราะรู้ว่าถ้ากลางเกมมีพื้นที่ให้ยังไง ame ก็ฟาร์มมาแบกได้ ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นกันบ่อยๆ ในเกมที่มีความหวังริบหรี่และค่อยๆ พลิกกลับมาชนะได้ และ carry ตัวเก่งของ ame ก็คือสเวน มอฟฟิง เฟสเลตวอย เทเลอร์เบรด และก็จะมีมังกี้คิงตัวกูเก่งที่เล่นได้ทุกสถานการณ์ไม่สนใจฝั่งตรงข้าม ถึงแม้ตอนนี้ ame จะเล่นได้ทุกรูปแบบ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็ต้องตัวฟาร์มเท่านั้น
Everyone is dead. Morphling can't defend this because he doesn't have shotgun. You're not afraid of him right now. So you're just gonna go on the other side.
And because of that arcane rune, in less than 20 seconds, they're going to have access to it again. Ame, though, comes in. What?
All right.
He just comes in and deletes three of the heroes of Liquid. He's back into the gyrocopter, and just like that, Ame strikes back.
At the moment.
Mid บ่มีหยังสีเว้า Nothing to say เสียงกินเสียง mid 12K ที่ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ดีกรี rank หนึ่งทุกที่ที่เขาย่างก้าวไป อยู่ที่ไหนครองเซิร์ฟที่นั่น Nothing to say เป็น mid ชาวมาเลเซีย เคยแวะมาเล่นทีมไทยอย่าง Alpha X Hashtag อยู่ 3 เดือน ก็โดนเสี่ยวป้าดึงไปอยู่ eHome ลากยาวมาถึง LGD NTS จะไม่ใช่ mid แนวทำเกมจ๋า แต่เป็นแนวขอฟาร์มก่อนแล้วค่อยมาแบก มีจุดเด่นอยู่ที่ความเข้าใจใน matchup สูง แม้ฮีโร่จะแพ้ทางแต่บางทีเขาก็สามารถหาวิธีมาเล่นให้ชนะได้ด้วยวิธีการต่างๆ ถือว่าเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่เข้าใจเกมดีคนหนึ่งเลย ฮีโร่ตัวเก่งของ Nothing to Say คือปักแมกนัสและติงเกอร์ และนี่จะเป็น TI ครั้งแรกของเขา
Oh, now Waldo has an arcane rune.
Yeah, if you just put barrier on them. Oh no.
Blink Burrow Strike coming in. The Earth Spike do land onto the Ogre. They've got the Soulbind that's going to attach FY over to Yang, and now they're going to be in a little bit of trouble. Nothing to say. Go to the back lines. Looking right for Eurus. Super gone. Eurus dead. Bang, bang, bang. LGD are going to clean them all up. Team wipe coming in, and GG is called.
Holy moly.
Man, LGD rip them apart, and they take a
Offlane เจ้าป่า เฟดเบียน จางลุยดะ แชมป์ TI6 ชุดวิงเกมมิ่ง100แผนในตำนาน เฟดเบียนเป็น pro player ที่เล่น Beastmaster ใช้แข่งเยอะที่สุดแล้วชนะไปถึง 65%เฟดเบียนจะเป็น offlane ตัวเปิดที่มักจะรวยควบคุม unit ได้ดี ถ้าใครคิดภาพไม่ออกก็จะให้อารมณ์คล้ายกับเซฟ เฟดเบียนเริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2014 กับทีม Speed Gaming China แล้วได้มาเป็นผู้เล่นชุดตั้งไข่ของทีมวิงร่วมกับวายแต่อยู่ได้แค่ 2 เดือนทั้งคู่ก็ออกจากทีมไป ก่อนจะกลับมาอีกทีหลังจบ TI5 แล้วอยู่กันยาวๆจนได้แชมป์ TI6 จนกระทั่งมีปัญหากับสังกัดแล้วทีมระเบิดหลังจากนั้น ฮีโร่ตัวถนัดของเฟดเบียนก็คือ Beastmaster Mars Sand King และเซนทอร์
Speak. And then he can't actually enter the fight. They're going to smoke. Oh,
Smoke it through each other.
got popped.
Oh, it pops. Faith Beyond doesn't actually make the jump there. It could have been a three-man call, but at the same time, he doesn't really know what's going on too. Oh, they found the pickoff now as Abed's alone. His two supports ran back, but he runs across the river.
Sup สี่มือทองซินคิว เจ้าซิสิง เทพเจ้าแห่ง sup สี่ในยุคนี้เล่นได้ดีหลายตัวมาก ถ้าอยากเรียนรู้ในตำแหน่งนี้ไม่ต้องไปจดที่ไหน จดซินคิวคนเดียวพอเลย ซินคิวจะเป็น sup สี่ที่เล่นได้ทุกแนว แต่แถวหน้าตัวเปิดหรือแถว 2 คอยซ้อนก็ได้หมดฮีโร่ pool กว้างขวางแล้วแต่จะ draft มาให้ มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน มีส่วนร่วมอยู่กับเกมตลอดทั้งช่วงต้นและช่วงกลางเกม และทำ assist เฉลี่ยสูงสุดใน Any Major มาแล้วฮีโร่ตัวเก่งของซินคิวคือ IO มิราน่าและ Snapfire และตัวแสบสุดๆ ที่ยืนหนึ่งในวงการและก็คือเทคกี้ที่ประมาทไม่ได้ ล่อแบนได้มานักต่อนัก ถึงซินคิวจะไม่เคยอยู่ทีมวิงมาก่อน แต่เจ้าตัวก็เคยประกาศไว้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมวิง มาถึงตอนนี้เขาได้เล่นกับไอดอลของเขาทั้งสองแล้วเป็นที่เรียบร้อย
Assume that he needs an early blink with the puck, but no, he's actually going sustain items with the mech. They're going to try and catch him out here, but very smart TP by him. Oh, actually, he Winter's Curse a creep, which was barely in range of the Magnus. XinQ, you goddamn genius.
จิวยี่แห่ง Dota วายจางอี้ปิง กัปตัน sup 5ที่เก่งทั้งบุญและบูอดีตแชมป์ TI6 เข้าวงการมากับเฟดเบียนเรียกได้ว่าไปไหนไปกันตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ และนี่คือกัปตันผู้อยู่เบื้องหลังแผนสุดประหลาด ที่ทำให้ทุกคนที่คิดถึงทีมวิงได้หายคิดถึงกันอีกครั้ง วายได้สืบสานต่อเจตนารมณ์ของตัวเอง ด้วยการผลักดันไอเดียสุดแปลกของเขาให้ถึงขีดสุด ไร้ข้อจำกัด ไม่มีคำว่าคนนั้นเล่นนี่เล่นนั่นไม่ได้ ทุกอย่างอยู่บนกระดานหมากรุกที่วายเป็นคนเลือกใช้หมาก ผลักดันศักยภาพของ ame ให้ไปอีกขั้น ไม่มีคำว่า ame ที่ทำได้แค่ฟาร์มอีกต่อไป วายถือสถิติเล่น Oracle ในเกมแข่งมากที่สุด และยังชนะไปเกือบ 65%แต่ก็เล่น sup 5 ได้ทุกแนวรุกรับได้หมด มีตัวเก่งก็คือ Oracle Elder Titan และ Undying
The moment PSG LGD obtained all momentum. One last fight, perhaps. Roshop.
They have to be able to take this fight. They have to be able to go for it. Hook shot on into the pit. But the two supports are going to start this team fight in the fountain. They're going to have to TP back in. A sharpshooter managed to nail Arteezy. Abed's all in to be able to grab it. He does manage to grab the Aegis. He's going to be coming back soon, but it's going to be under the effect of an exploding sun. As sure enough, he is immediately stunned up. Arteezy turns around, kills Faith Bian. Perhaps, perhaps not even that. PSG LGD.
นอกจากนี้ PSG LGD ยังมีโค้ชระดับแชมป์ TI4 อย่างเสี่ยวป้าฉายาคงเบ้ง คอยมาคุมวินัยดุด่าสั่งสอนสไตล์พี่ใหญ่ เรียกได้ว่า LGD แน่นทั้งผู้เล่นและโค้ชเลยทีเดียว ขนาดมันเอาโค้ชลงเล่นยังได้แชมป์ทัวร์ล่าสุดแต่คิดเอาละกัน มาว่าถึงแผนการเล่นของ LGD LGD ในตอนนี้เปรียบได้กับ Wing Gaming 2.0 เลยก็ว่าได้ คือคาดเดายากมีแผนเยอะไม่มีแผนหลักที่ตายตัว ขึ้นอยู่กับฮีโร่ draft ในเกมนั้นๆ จะเป็นตัวกำหนดแนวทางการเล่น แต่ส่วนใหญ่ LGD จะเน้นโฟกัสที่เลน เล่นดุดันใส่ฝั่งตรงข้ามในต้นเกม ก่อนเข้าสู่ช่วงรวมบุก 5 คน โดยมี key หลักๆเป็น Elder Titan ที่หยิบมาแล้วโยกได้ทั้ง sup 4 sup 5 และ offlane นอกจากนี้ใน draft ของ LGD นั้นยังน่าปวดหัวมากเมื่อต้องเจอ เพราะ LGD แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถสลับฮีโร่หนึ่งตัวได้หลายตำแหน่งมาก อย่างเช่น Elder Titan Undying Pangolier Magnus Death Prophet Snapfire และ Monkey King ฮีโร่เหล่านี้ LGD สามารถสลับเล่นกันได้ 2-3 ตำแหน่ง หนักที่สุดก็คงจะเป็น Monkey King ที่น่าจะได้เห็นใน TI ปีนี้ ที่ LGD เล่นได้ทุกตำแหน่งยกเว้น sup 5 ยังมี carry อย่าง ame ที่มี hero pool สุดกว้าง Beastmaster และ Lycan ตัวเก่งของเฟดเบียนที่ยังอยู่ใน meta ก็ต้องระวัง และถ้าไม่อยากปวดขมับกับ Techies ของซินคิวก็ต้องแบนอีก ซึ่งเราอาจจะได้เห็นในรูปแบบของแผนลับ ใน Major แรก LGD เล่นไปทั้งหมด 35 เกม และใช้ฮีโร่ไปถึง 53 ตัว พวกของแปลก ๆ ที่ LGD เป็นคนริเริ่มก็มีทั้ง Axe Carry Gyro Sup 5 Anti-Mage Scepter Pudge Carry Undying Off Lane กูรู้ละพวกมึงนี่เอง แค่คิดก็ปวดขมับ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมามีแค่ฮีโร่ 5 ตัวที่ LGD ไม่ใช้ในแผนก็คือ Lone Druid Bounty Hunter Huskar Dawnbreaker และ Meepo ปกติทีมที่ใช้ฮีโร่เยอะๆ มักจะผลงานแย่ เพราะว่าหา meta ตัวเองไม่เจอ แต่ไม่ใช่กับ PSG LGD นี่คือทีมที่มี hero pool ที่กว้างที่สุดในโลก แต่ผลงานก็ระดับ top จับทางได้ยากสุดๆ แต่ถึงกระนั้นความไม่เป๊ะของ LGD ก็มีอยู่บ้าง คือเรื่องการตัดสินใจ fight Roshan และความห้าวของ ame เวลาถือ Aegis ที่มักจะได้ไว และก็หายไปในพริบตา ที่เหลือถือว่าเป็นทีมที่มี map control ที่น่ากลัว เกมช้าก็ยื้อเก่ง และ carry ก็พร้อมจะแบกทีมให้ comeback ได้ ในเกม BO3 ส่วนมาก LGD มักจะชนะ 2-1 แผนสไตล์ LGD จะไม่ค่อยแคร์ฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ สนใจแค่ตัวเองว่าจะทำได้ตามแผนหรือไม่ และจากข้อมูลที่ Capital List ที่เป็นนักพากย์ไปหามาได้ วายกัปตันของทีมบอกมาว่า patch ที่ออกมาล่าสุดไม่ได้กระทบกับ LGD เลย เพราะฮีโร่ที่ buff มาก็เป็นฮีโร่ที่พวกเขาคิดจะเล่นกันอยู่แล้ว ส่วนฮีโร่ที่ nerf ก็ยังเล่นได้อยู่ แม่ก็เล่นได้ทุกตัวกันซะขนาดนั้น เรียกได้ว่าเป็น Complete Dota หรือ Dota แบบเบ็ดเสร็จเวอร์ชั่น 2 เลย หลายสำนักต่างพูดตรงกันว่า PSG LGD จะเป็นแชมป์ ti10 ซึ่งผมเองก็มองว่ามันจะเป็นแบบนั้นถ้ามองจากภาพในตอนนี้ ทีมที่เก่งคือทีมที่มีผู้เล่นเก่งไม่พอยังรวมไปถึงแผนการ และระเบียบวินัยก็ต้องตามมาด้วย ลองมองไปดูทีมอื่นที่มา TI บางทีมก็โดน nerf จนสิ้นสภาพ บางคนก็เค้นฟอร์มส่วนตัวไม่ออก แผนก็มีแต่ซ้ำซากจำเจ แต่ LGD คือเด่นทุกอย่างพร้อมทุกอย่าง แม้กระทั่งช่วงที่มีโควิดระบาดในหมู่นักแข่ง ก็ต้องบอกว่าสปิริตของทีม LGD ในปีนี้คือสุดมาก ยอมกักตัวอยู่แต่ในห้องไม่ยอมไปไหน ไม่ยอมไปเสี่ยงกับโรคอะไรทั้งนั้น แม้แต่แอร์ก็ยังไม่เปิดเพราะว่ากลัวแพร่มาทางอากาศ ขนาดนั้นเลยแหละ เสี่ยวป้าถึงกับบอกในกลุ่มแชทกับแฟนคลับว่า ทุกคนในทีมพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อเอาตัวรอดจากโควิดไปแข่ง TI ให้ได้ ต่อให้ต้องกินขี้ทั้งสัปดาห์ก็ยอม นี่ก็เอะอะจะกินขี้อย่างเดียวเลย สปิริตขนาดนี้ทุ่มสุดตัวขนาดนี้ เพราะพวกเขารู้ตัวดีว่า พวกเขามีโอกาสอย่างมากในการคว้าแชมป์ ti10 เลยรักษาตัวเองกันอย่างดีตลอดทั้งปี สุดท้ายแล้วมันจะสมกับความพยายามทั้งหลายหรือไม่ ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ที่แน่ๆดู LGD สนุกทุกเกมแน่นอน เขียนโดยหลังเขาเล่าโดยเรนโบว์ฟิก และพบกับคอนเทนต์แบบนี้ได้ใหม่ในปีหน้าสำหรับใครที่ถามหา EP ที่หายไป สามารถดูได้ใน playlist ที่แปะไว้ในช่วงท้ายคลิปเลย